สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูจุฑามาศศรีหรันอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากห่างหายไปนานหลายวันเลยนะคะ ไม่ได้อัปโหลดคลิปนะคะ วันนี้ครูปูจะมาแนะนำวิธีการ วาดรูปหุ่นแฟชั่นดีไซน์นะคะ เรามาเรียนแฟชั่นดีไซน์กันนะคะ จากประสบการณ์จริงนะคะ ในการที่ครูปูรับตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วก็รับงานลูกค้าหน้าร้านนะคะ ก็จะ มีมาสอนวิธีการวาดหุ่นให้ดูกันนะคะ ลักษณะการวาดหุ่นนะคะ ครูปูจะ วาดให้ดูเลยนะคะ เราจะไม่วาดอะไรที่แบบว่า ภาพเราให้เห็นภาพรวมเท่านั้นนะคะ ครูก็จะร่างภาพแบบ อย่างรวดเร็วนะคะ ด้วยดินสอกด 4B นะคะ เป็นลักษณะ เราจะใส่เสื้อผ้านะคะ รับงานลูกค้าหน้าร้านนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้อง วาดให้แบบ ยังไงนะคะ ครบสมบูรณ์แบบนะคะ เพียงแต่ว่าลากหุ่นนะคะไว้แค่นั้นเองนะคะ อาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะคะ เมื่อลูกค้านำผ้ามาตัดกับเราที่ร้านนะคะ เราก็จะ ถ้าเราวาดรูป ได้รวดเร็วเนี่ย มันก็จะทำให้เราไม่เสียเวลาในการที่เลือกแบบกับลูกค้าเป็นเวลานานหลายชั่วโมงนะคะ อย่างถ้าเราวาดรูปไม่ได้เนี่ย เราก็อาจจะแบบ ไปเปิดนิตยสารแฟชั่นใช่ไหมคะ เล่มนี้เอาปกแบบนี้นะ ก็เอากระดาษสอดไว้นะคะ แล้วเล่มนั้นเอาแขนแบบนี้นะคะ ก็ เนี่ยก็เอากระดาษสอดไว้นะคะ แล้วก็ช่างก็ไปดูอีกทีนะคะ ภาพรวม แต่ถ้าเราสามารถวาดรูปดีไซน์นะคะ หุ่นแฟชั่นดีไซน์ใส่เสื้อผ้าได้เนี่ย ลูกค้าก็จะเห็นภาพรวมแล้วก็รู้สึกว่าไว้วางใจนะคะ ดังนั้นนะคะครูปูก็จะมาสอนนะคะ วิธีการวาดหุ่น ใส่เสื้อผ้ารับงานลูกค้าหน้าร้านนะคะ จากประสบการณ์ที่ครูปูใช้มานะคะ อันนี้ครูปูก็จะวาดแค่หัวนะคะ แล้วก็วาดตานะคะ ตานิดนึงนะคะ อาจจะเหลือบไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ใส่ปากให้เธอหน่อยนะคะ ใส่คิ้วนะคะ แค่ตาข้างเดียวนะคะ แล้วก็หูใส่ต่างหูนะคะ แค่นี้นะคะก็เป็นตัวหุ่นนะคะ ลูกค้านะคะ เราก็คุยกับลูกค้านะคะ คือถ้าเราสามารถวาดรูปได้เนี่ย ก็อย่างที่ครูปูบอกว่ามันจะไวใช่ไหมคะ ลูกค้าบอกว่าต้องการเสื้อคอผูกใช่ไหมคะ เราก็จะวาดให้ลูกค้าดูเลยนะคะ เสื้อคอผูกนะคะ เป็นลักษณะยังไงนะคะ เราจะต้องฝึกวาด เส้นนะคะให้ชำนาญด้วยนะคะ จะได้รวดเร็วนะคะ ก็เป็นเสื้อคอผูกใช่ไหมคะ ก็ คอผูกโบนั่นเองนะคะ ผูกโบนะคะ เราก็จะดูรูปแบบของโบนะคะ เป็นยังไงนะคะ นี่นะคะเป็น ลักษณะ โอบคอนะคะ แล้วก็วาดช่วงไหล่นะคะ ช่วงไหล่ลงมานะคะ เป็น ใส่กับกระโปรงทรงสอบนะคะ ก็วาดขอบเอวนะคะ ใส่สอดลงไปนะคะในตัว กระโปรงนะคะ ผ่าหน้าติดกระดุมนะคะ วาดเส้นนะคะ ติดกระดุมนะคะ อันนี้ก็โบบังอยู่นะคะ แล้วก็เป็นแขนนะคะ แขน พองนะคะ แขน รูดปลายแขนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะลากให้ลูกค้าดูแบบ ลากเส้นเลยนะคะ เท้าสะเอวนิดนึงนะคะ แล้วก็เราก็ใส่ แขนนะคะ นี่นะคะครูปูก็วาดให้ดูแบบ อย่างรวดเร็วนะคะ ไม่เสียเวลาเลยนะคะ ถ้าเราสามารถสเก็ตแบบได้แบบนี้นะคะ แล้วต่อไป กระโปรงนะคะ ก็จะเป็นกระโปรง ทรงสอบสั้นนะคะ ผ่าขาดนะคะ เราก็จะวาดแค่นี้เองค่ะ ขอบเอวนะคะ ใส่สอด ไว้นะคะ นี่นะคะ ลักษณะการวาด หุ่นแฟชั่นดีไซน์นะคะ ใส่เสื้อผ้ารับงานลูกค้าหน้าร้านนะคะ เราก็อาจจะวาด ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเราก็อาจจะวาด เป็นตัวเสื้อให้ดูด้วยนะคะ ก็เป็นเสื้อตัวปล่อยนะคะ เสื้อตัวปล่อยใส่ไว้ใน กระโปรงนะคะ ก็เป็น ซิปนะคะ วาดกระโปรงนะคะ ผ่าขาดนะคะ ผ่าขาดหลังนะคะ แล้วก็ วาดแขนนะคะ แขน เอาค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ วาดด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านหน้าให้ลูกค้าดูนะคะ ลูกค้าก็จะเห็นภาพรวมว่าอ๋อ ผ่าขาดติดซิปหลังใช่ไหมคะ แล้วก็นี่เป็นเกล็ดนะคะ เกล็ดกระโปรงนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะการที่ครูปูรับงานลูกค้าหน้าร้านนะคะ แบบง่ายๆนะคะ เราวาดโครงร่างหุ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เสื้อผ้านะคะ ให้ลูกค้าดูนะคะ ลูกค้าก็จะเห็นภาพรวมนะคะ ชัดเจนนะคะ ว่าเป็นคอผูกลักษณะนี้แขนเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือวิธีการวาด รับงานนะคะ เมื่อลูกค้านำผ้ามาตัดกับเรานะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูจะวาดให้ดูอีก เป็น อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะมาร่างหุ่นกันนะคะ เราก็จะมาร่างหุ่นกันอีกนะคะ ฝึกร่างหุ่นนะคะ ก็คือ ลากวงรีรูปไข่นะคะ ให้ชำนาญเข้าไว้นะคะ ใส่ต่างหูนะคะ ใส่คิ้วใส่ดวงตานะคะ ข้างหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ริมฝีปากนะคะ นี่นะคะ แล้วก็วาดคอลงมานะคะ โค้งเส้นแกนนะคะ เป็นใส่ช่วงอกนะคะ นี่นะคะ ลักษณะนี้นะคะ เป็นหุ่นแฟชั่นที่เราสามารถ วาดแบบ freehand ได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อรับงานลูกค้านะคะ ไม่เสียเวลานะคะ พอเราวาดแบบเสร็จเนี่ย เราก็วัดตัวลูกค้าใช่ไหมคะ ก็ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องมานั่งเลือกแบบกันนาน แค่ลูกค้าต้องการแบบไหน แล้วเราก็วาดให้ลูกค้าดู ลูกค้าก็จะใช่แบบนี้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเรายิ่งวาดรูปได้คล่องแคล่วว่องไว มันก็เป็น ที่ตะลึงงึงงง <laughs> ขออภัยค่ะ ที่ตะลึง อึ้งทึ่งของลูกค้าเหมือนกันนะคะ ถ้าเรา วาดรูปได้อย่างรวดเร็วนะคะ อันนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็ มาใส่ลูกค้าบอกว่าจะเอาแบบเป็นเสื้อสูทนะคะ ปกเทเลอร์นะคะ หรือว่าซ้ำเหมือนเดิม เอาเป็นชุดดีกว่านะคะ เอาเป็นชุด เดรสนะคะ ชุดเดรสนะคะ เราอาจจะ ออกแบบนะคะ เป็นระบายรอบคอนะคะ แล้วก็ตัดต่อนะคะ ตัดต่อช่วง สะโพกนะคะ ช่วงสะโพกพอดีเลยนะคะ นี่เอวนี่สะโพกนะคะ ก็โค้งไปเลยนะคะ เราก็ใส่ ฝึกเส้นคดนะคะ เพราะว่าเราใช้ วาดชายกับกระโปรงย้วยนะคะ เราก็จะ ใส่ อาจจะลูดหน่อยก็ได้นะ ลูดย้วยนะคะ เป็นกระโปรงนะคะ เป็น เกล็ด นะคะ ง่ายๆนะคะ เป็นแขน ระบายอีกต่างหากนะคะ อันนี้ก็ เป็นแขนระบายนะคะ เห็นไหมคะ ภาพรวมนะคะ อันนี้ก็โผล่ขามานิดนึงนะคะ เราก็จะเห็น ลูกค้าก็จะเห็นภาพ รวมของการ วาดแบบง่ายๆของเรานะคะ ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราก็มาวาดด้านหลังด้วยนะคะ เพื่อให้เห็นชัดเจนนะคะ ด้านหลังก็ เป็น ซิปใช่ไหมคะ เราก็จะย้วย ช่วงตรงนี้นะคะ คอนะคะ เราก็จะวาด ลงมานะคะ เป็นซิปหลังนะคะ ซิปหลัง ซิปก็ 22 นิ้วนะคะ ที่ใช้กันนะคะ กับชุดนะคะ อันนี้ก็ตัดต่อช่วงสะโพกนะคะ ก็โค้งไว้ก่อนนะคะ แล้วถึงจะ ใส่ นี่ครูปูวาดอย่างรวดเร็วให้ดูกันนะคะ ให้ทุกคนลองไปฝึกเส้นนะคะ ฝึกเส้นย้วย ฝึกเส้น คด เส้นอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ ปลายแขนนะคะ ระบายนะคะ นี้ก็ติดซิปหลังนะคะ ก็ชุดก็ด้านหลังก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือการรับงานลูกค้าหน้าร้านนะคะ วิธีการฝึกวาดหุ่นแบบง่ายๆนะคะ ลูกค้าก็จะเห็นภาพชัดเจนนะคะ ก็ไว้วางใจได้ว่า เดี๋ยวเราสร้างแพทเทิร์นเราก็ตัดออกมาเหมือนแบบนะคะ เราต้องทำออกมาให้เหมือนแบบนะคะ อยู่ตรงการสร้างแพทเทิร์นด้วยนะคะ แต่จริงๆนะคะครูปูต้องบอกตรงนี้นะคะ มีคน แนะนำว่าให้ครูปูสอนพวก อะไรนะคะ รับตัดเย็บเสื้อผ้า ตัดเย็บเสื้อผ้า สอนเย็บอะไร สอนสร้างแพทเทิร์นนะคะ จริงๆแล้วไม่ค่อยถนัดในด้านนี้เท่าไหร่นะคะ ถึงแม้จะเป็นอาชีพก็จริงนะคะ ความชอบจริงๆก็คือวาดรูปมากกว่านะคะ จะคล่องในการวาดรูปนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องที่ ใช้เวลามากเลยนะคะ ในการสร้างแพทเทิร์นแต่ละตัวนะคะ ครูปูก็มา เปิดช่องเพื่อทำแนวที่เราถนัดนะคะ คือการวาดรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวาดรูปคนเหมือน หรือว่าแฟshiondesign นะคะ ก็ วันนี้ก็มาวาดให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ที่ลองฝึกวาดโดยไม่ต้องใส่ผมก็ได้นะคะ ดูหวานจนมดขึ้นเลยนะคะ <laughs> นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ หวังว่าจะ ลองไปฝึกวาดกันดูนะคะ ครูปูก็มาวาดให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ พบกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ